อาการจะรักใช่ไหมครับโอ้ตื่นเต้นมากเรื่องนี้เพราะว่าบทนี้น่าสนใจมาก
อาการจะรักค่ะ อืม อืม
นักธุรกิจหนุ่มโอ้โห
ก็คุณก็เหมือนจะเป็นอยู่แล้วหรือเปล่า
เอาไม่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 ได้เป็นหรอกผมยังผมยังไม่ได้ถึงขั้นนั้นไง
อ่า
อ่าแต่อันนี้คือแบบอือหือ ดูจากทรงนะแต่ผมว่าบทมันจะแบดแบดหน่อยไหม
อ่า
น่าจะนะน่าจะเพราะ
เป็นนักธุรกิจแนวแบบเคร่งเคร่งขรึมขรึมอะไรเงี้ยป่ะ
ผมผม เออน่าจะดูนักธุรกิจดูแนวแบดแบดหน่อยนะผมว่ามาเฟียอะไรเงี้ยน่าสนใจถือ
มาเฟียเลยเหรอ
ไม่รู้ว่าใช้คำว่ามาเฟียได้ไหมแต่ว่า
อ่า
อ่ะมีอิทธิพล
อ่าอะไรประมาณนั้นน่ะก็น่าสนใจมากครับน่าสนใจมาก
อืม
แล้วก็ story ของมันก็อารมณ์ประมาณแบบ มาแบบ เป็นระหว่างนักธุรกิจกับ ดาราศิลปิน
อืม
แล้วก็มีแมวเป็นตัวเชื่อมนะครับก็อยากรู้เหมือนกันว่าจะออกเป็นยังไงนะครับทาสทาสหมาแต่การมาเป็นทาสแมว
เออ
<laughs> ชาทาสหมาหมายถึงในชีวิตจริงนะแต่ว่าในหนังเนี่ยกลายมาเป็นทาสแมว
ในชีวิตจริง
จะเป็น character แบบคลั่งรักไหม feel เนี้ย feel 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 ในเนี่ยอาการจะรักเนี่ย
คิดว่าข้างนะ <laughs> ข้างไม่ข้างต้องรอดูครับ
อ่าต้องรอดู
เขาอาจจะเขียนไม่ข้างแต่ผมอาจจะไปเล่นข้างก็ได้ใครไม่รู้
เฮ้ย ได้เหรอ
ก็เอง